นักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปดูกิจกรรม ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ กับการแบ่งปันผลิตภัณฑ์การเกษตรจากอำเภออมก๋อย ไปช่วยคนในจังหวัดเชียงใหม่ที่ประสบปัญหาจากโควิด-19 ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
จุดไหนถ้าไม่ไหวท่านข้ามผ่านได้เลยนะคะ
ผลผลิตของบ้านเราก็ ไม่ค่อยมีราคา ในพยางจะนะ บานอย่างมะเขือเทศก็จะมีคนบริจาคก็มี แต่อย่างฟักทองอาจจะได้ซื้อก็มีซื้อมาโลละบาท2 บาทนะครับก็ให้เนี่ยแต่บางคนเนี่ย ถ้าขายไม่ออกก็จะให้ฟรีครับผมอย่างข้าวสาร นี้จะนะ จะช่วยกันครับไม่มีการซื้อครับ จะช่วยกันแบ่งออกมาคนละ5 ลิตร10 ลิตรให้ผู้นำหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ ที่เครื่องขยายเสียง เราจะมีรถเนี่ย ไปรับเอา
นี่คือเสียงพี่น้องชาติพันธุ์บนดอยในพื้นที่อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้แบ่งปันผลผลิตข้าวจากไร่หมุนเวียน ซึ่งปลูกตามวิถีชาติพันธุ์ด้วยความใส่ใจและผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นฟักทอง พริก มะเขือเทศ มามอบให้พี่น้องในเมืองเชียงใหม่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด-19
พูดถึงสงสารคนปลูก ถ้าเกิดว่าถ้าไม่เกิด โรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ เราก็ไม่อยากได้แบบนี้เนาะอยากซื้อเขา แต่ตอนนี้ถ้าจะซื้อเขาเราก็ไม่มีปัญญา เพราะเราก็ไม่มีงานทำ เนาะตกงาน เราไม่มีสวนไม่มีที่ทำเขายังเอามาแจกให้เราได้กินเนาะ นั่นแหละทุกคนก็ชื่นใจดีใจ ขอบคุณขอบคุณมาก
นอกจากของที่แบ่งปันมาแล้ว ยังมีกองทุนและการระดมเงินจากหลายภาคส่วน และคณะศรัทธาจากวัดเจดีย์หลวงมาสมทบ เพื่อไปช่วยซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในพื้นที่ลงมาแจกจ่าย เนื่องจากไม่มีคนรับซื้อ หรือซื้อในราคาที่ถูกมากๆ การช่วยกันแบบนี้ก็เป็นเหมือนการต่อทุนให้คนทำเกษตรกรรมได้ต้นทุนในการผลิตคืน เพื่อนำต้นทุนไปใช้ในการผลิตในรอบต่อไป
ก็ในสภาวะที่ทุกคนเกิดความทุกข์ยากลำบากอย่างนี้ กำลังใจนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรายังมีกำลังใจเนี่ย
เราจะให้เฉพาะคนที่อยู่ด้านในคือคนที่มีบัตรคิวนะคะ
เชื่อว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะฝ่าฟันมาได้
ขอความกรุณาท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ
นอกจากเรามีกำลังใจแล้วที่สุดก็คือว่าเราต้องให้กำลังใจกัน
ท่านอื่นไม่เห็นแต่กล้องวงจรปิดเห็นนะคะ
ไม่ซ้ำเติมกันนั่นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
รอโดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลให้ด้วยนะคะ